นี่คนไข้เยอะไหม
วันนี้คนไข้ก็เยอะพอสมควรค่ะ เพราะว่าตามรายการนั้นนั้นประมาณ ยี่สิบคนค่ะ
อื มอ้าวสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้เป็นวันพิเศษอีกวัน วันนี้เราอยู่ที่ค่ายสิรินธรนะคะ ศูนย์ประสานการแพทย์จังหวัดชายแดนภาคใต้ แต่น้องเอ็มวันนี้พี่เห็นข้างนอกอะรถเยอะมากเลยนะ แล้วข้างในก็มีคนนั่งอยู่ด้วย วันนี้มีอะไร
อ่าวันนี้เรามีเราเขาเรียกอะไรนะเป็นภารกิจของที่โรงพยาบาลค่ายวิชาร่วมร่วมกับศูนย์ประสานการแพทย์จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ เรามาออกอ่าแพทย์เขาเรียกอะไรชุดตรวจประจำเดือนทุกวันศุกร์สิ้นเดือนอาของทุกเดือนนะคะเราจะมีแพทย์เฉพาะทางอายุรกรรมทางด้านหัวใจ
อืม
แล้วก็ระบบทางเดินอาหารค่ะมาตรวจให้กำลังพลที่นี่
อ๋อตามตามป้ายนี้เลยใช่ไหมที่เขียนว่า
โดยเฉพาะ
ศูนย์ตรวจสุขภาพกองทัพภาคที่สี่แล้วมีวงเล็บโรงพยาบาลค่ายวชิราวุธ
ใช่ค่ะเรายกทีมมาตรวจพร้อมกับเครื่องมือมาตรวจที่นี่เลย
อื ม ถ้างั้นเดี๋ยวให้น้องเอ็มพาชมดีกว่านะคะว่าวันนี้เนี่ยมีบริการอะไรบ้าง ข้างในนี้มีห้องตรวจของเราเนี่ยมีความพร้อมขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวตามมาเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ไปกันเลย เข้ามาข้างในนะคะก็จะมีศูนย์เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ของเราค่ะซึ่งสามารถทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เบื้องต้นได้สำหรับเคสที่มีปัญหาฉุกเฉิน
ค่ะ
นี่ก็จะมี
คือสามารถประสานมาที่นี่ได้เลยถูกไหมแล้วก็มาทำได้เลย
ใช่ค่ะก็จะมีเครื่องแล้วก็ให้คุณหมอรังสีอ่านผลแปลผลให้ค่ะถ้าสมมติว่าเป็นเคสเร่งด่วนก็น่าส่งต่อโรงพยาบาลยะลาค่ะ
อืม ถือว่ามีความพร้อมมากเลยนะคะแบบว่าดูทั้งแบบอุปกรณ์แล้วก็ตัวห้องเองอะไรเองนะคะมีความพร้อมมาก
ใช่ค่ะ
ไปแล้วห้องที่หนึ่งนะคะขนาดนี้แค่ห้องแรกพร้อมมากเลย
ห้องที่หนึ่งไปแล้ว
พร้อมมากสวยงามมากเดี๋ยวไปที่
ต่อไปเชิญด้านบนค่ะอันนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์สำหรับทะเบียนแล้วก็โต๊ะนัดซักประวัติต่างๆของเราค่ะ
ไปที่จุดต่อไป อ๋อค่ะก็คือว่าใครมาทำอะไรก็คือต้องมาผ่านตรงนี้ก่อน
ซึ่งก็ ใช่ค่ะผ่านจุดนี้ก่อนเพื่อสกรีนเบื้องต้นก่อนค่ะ
อ๋อผ่านตรงนี้ก่อน ค่ะวันนี้มีน้องเพชรนะคะรับหน้าที่ในการในการลงทะเบียนถูกไหมคะในการลงทะเบียนนะคะโต๊ะถัดไปนะคะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ โต๊ะถัดไปก็จะออกอ่าใบนัดค่ะมีออกใบนัด
ค่ะ ออกใบนั้นสวัสดีค่ะพี่รัฐค่ะ
คีย์ข้อมูล
วันนี้พี่รัฐมารับบริการที่นี่นะคะ
ก็จะมีใช่ค่ะ
ค่ะซึ่งผู้รับบริการที่นี่ไม่ได้มีเฉพาะคนในค่ายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เฉพาะฟิกเฉพาะกำลังพลในนี้ค่ะหมายถึงว่า ติดที่ทุกท่านครอบครัวหรืออะไรที่มีสิทธิ์เบิกได้ค่ะสามารถมาใช้บริการที่นี่ได้เหมือนกัน
อ๋อค่ะงั้นเดี๋ยวไปดูจุดที่ที่ตรวจดีกว่าค่ะไปดูว่าว่าข้างในเป็นยังไงกันต่อนะคะ
ข้างบนก็จะมีประกอบด้วยกันสามห้องค่ะห้องแรกจะเป็นห้องตรวจมวลกระดูกค่ะห้องตรวจมวลกระดูกซึ่งเราก็จะมีเครื่องมวลกระดูกค่ะ
สวัสดี อ๋อค่ะ
เครื่องมวลกระดูกตรวจอันนี้ส่วนใหญ่จะเน้นในผู้หญิงค่ะวัยหมดประจำเดือนก็จะมาตรวจมวลกระดูกเพราะว่า
ค่ะ
พอพอฮอร์โมนประจำเดือนหมดฮอร์โมนของการเขาเรียกนะเกาะจะเกาะจับแคลเซียมมันก็จะลดลงไฟโบสแกนหรือห้องตรวจตับนั่นเอง
ค่ะ
ก็ปกติคือห้องนี้เครื่องมือเราจะพาพามาด้วยทุกครั้งค่ะแต่ว่าวันนี้คุณหมอไปเรียนอยู่ก็เลยไม่ได้มาค่ะ
ก็เห็นป้ายไปก่อนนะคะ
ใช่ดูป้ายไปก่อนค่ะ
<laughs> อ่านดูป้ายไปก่อนเพราะว่าวันนี้คุณหมอไปเรียนอยู่นะคะ <laughs> ค่ะ
ใช่คุณหมอไปเรียน ชั้นนายพันอยู่เลยไม่ได้มาค่ะ
ได้ค่ะ ห้องต่อไปค่ะ
ห้องต่อไปห้องของคุณหมออายุรกรรมหัวใจค่ะก็จะมีอัลตราซาวด์เครื่องอัลตราซาวด์ค่ะ ต่อไปด้วยเครื่องเดินสายพานของเรา อายุรกรรมหัวใจของเราเป็นอาจารย์ปรมาปุรินทราภิบาลค่ะ มาห้องนี้ก็จะเหนื่อยหน่อยนะคะเพราะว่าต้องวิ่งค่ะ สำหรับเคสที่เป็นเหมือนนัดรับยาปกติก็จะตรวจห้องตรวจข้างล่างปกติค่ะถ้าไม่ได้ตรวจแบบมีหัตถการอะไรที่ต้องเพิ่มเติมอะค่ะก็คือจะใช้ห้องตรวจข้างล่างแทน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ คร่าวๆของการมามาออกตรวจที่นี่ที่เป็นทุกวันศุกร์สุดท้ายของเดือนก็คือจะประมาณนี้ถูกไหมคะน้องเอ็ม
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าเหมือนเหมือนเหมือนบางบางเอ่อที่เรามาที่นี่เพราะว่าตอนแรกเราจะเน้นพวกพวกกำลังพลก่อนเพราะว่าเหมือนปฏิบัติปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ไม่อาจจะไม่ได้ตรงพักลาที่จะต้องไปแบบเหมือนตรวจเช็คสุขภาพร่างกายตัวเองอะไรแบบนี้ค่ะเราก็เลยเอ่อท่าน
อืม อืม
เอ่อผอ.โชคชัยของเราก็เห็นความสำคัญว่าสุขภาพของกำลังพลก็ต้องดูแลเหมือนกันค่ะก็เลย
ค่ะ
ยกทีม
มาเลย
มาบริการให้ถึงที่
นะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์ผู้รับบริการกันดีกว่านะคะว่าหลังจากที่แบบเรามีการเปิดตรวจแบบนี้แล้วเนี่ยนะน้องเอ็มเนาะคือเขารู้สึกยังไงบ้างคือแทนที่จะต้องเดินไปที่เดินทางไปที่นู่นเนี่ยเขามาตรวจที่นี่เนี่ยมันดียังไงแล้วก็เขาคิดว่ามันควรจะต้องมีการปรับปรุงยังไงเดี๋ยวไปสัมภาษณ์
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ผู้รับบริการกันต่อค่ะสำหรับเราสองคนห้องนี้เดี๋ยวมูฟกันไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวไปเจอกันตอนสัมภาษณ์นะคะ วันนี้เข้ามาเป็นผู้รับบริการใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าวันนี้ทำอะไรไปบ้างแล้วก็ความรู้สึกหลังจากการทำไปแล้วการรับบริการไปแล้วเป็นยังไงอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับ ครับ ตอนนี้เดินเดินวิ่งสายพานนะครับสายพานลื่นหัวใจครับผม ก็รู้สึก มันก็เหนื่อยเหนื่อยอยู่ครับเหนื่อยมากนะครับตอน
อืม
สายพานทำ
ค่ะ แล้วการตรวจแบบนี้ดีไหมคะที่ที่ได้มาจัดใกล้ๆที่ค่ายสิรินธรแบบนี้ค่ะ
ดีครับก็จะได้รู้สุขภาพของตัวเองนะครับ
ค่ะ
สุขภาพหัวใจตัวเองนะครับ
อืมค่ะวันนี้ได้หลักฐานกลับไปด้วยใช่ไหมคะ
ได้หลักฐานกลับไป
ขอโชว์โชว์หลักฐานนิดนึงนะคะไปฝากคนที่บ้าน
นะครับหลักฐานก่อน
หัวใจปกตินะคะ
ได้รางวัลไปด้วยครับ
ได้รางวัล
ครับรางวัลชนะเลิศ
เหลือ เหลือเหรียญคล้องอย่างเดียวเลยนะคะ อ่าก็ยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะคะเดี๋ยวนี้ที่มารับบริการด้วยแล้วก็มาให้สัมภาษณ์ด้วย
ครับ ครับจะได้รู้ด้วยครับว่า
ค่ะ
ก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าห้องนี้ทำอะไรกัน เดี๋ยวขออนุญาตให้คุณหมอปานามะพูดถึงห้องนี้สักนิดนึงนะคะ ว่าเรามีกระบวนการอะไรบ้างในการตรวจคนไข้ค่ะขออนุญาตเชิญคุณหมอค่ะ
ครับสำหรับห้องนี้ก็เป็นการตรวจสมรรถภาพหัวใจนะครับ ใน คนไข้ที่มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคหัวใจหรือมีอาการผิดปกติที่สงสัยอาจจะเป็นโรคหัวใจนะครับ ก็จะมีการตรวจเรื่องของ เดินสายพานนะครับ เป็นการออกกำลังกาย แล้วก็วัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจขณะที่ออกกำลังกายนะครับ ถ้ามีโรคเส้นเลือดหัวใจตีบอยู่ก็จะมีความผิดปกติที่เราสามารถตรวจพบได้ นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีการตรวจเอ็กโคคาร์ดิโอแกรมหรืออัลตราซาวด์หัวใจนะครับ
ค่ะ
ก็จะเห็นว่าหัวใจโตหรือไม่ ลิ้นหัวใจตีบไหมลิ้นหัวใจรั่วไหมนะครับ ก็สำหรับห้องนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับ
โอเคค่ะต้องขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะสำหรับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนหลังจากที่ได้ชมศูนย์ตรวจสุขภาพกองทัพภาคที่ สี่ โรงพยาบาลค่ายวชิราวุธส่วนหน้าของเราในวันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ทั้งเพจ Facebook แล้วก็ช่อง TikTok ของเราไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆเกี่ยวกับศูนย์ประสานการแพทย์จังหวัดชายแดนภาคใต้ของเรา วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ